สวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผม WTG กับซีรีส์ ไนท์ฟอล ภาค สอง ครับ วันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อหาของ สอง ตอนเลยนะครับ ตอนที่ สาม กับตอนที่ สี่ คือผมทำคลิปมาแล้วดูมันสั้นเกินฮะเลยรวมมาเป็นคลิปเดียวเลยครับ ตอนที่ สาม เปิดมาด้วยฉากอัศวินเทมพลาขนศพของหมอและคณะสำรวจกลับมาที่สำนัก ทุกคนในสำนักล้วนเสียใจที่ต้องเสียพี่น้องไป แลนดีเดินเข้าไปด่าทารัตบอกว่าน่าจะให้เขาไปกับพวกหมอ ทารัตตอบว่าถ้าปล่อยให้แลนดีไป ก็แค่ได้ศพกลับมาเพิ่มอีกศพหนึ่งแค่นั้น ส่วนทางด้านในวังปารีสเดโนกาเลก็พากาเวนมาพบกับกษัตริย์ เพื่อเสนอให้เป็นแม่ทัพคนใหม่ในการจัดการพวกเทมพลา แต่ว่ากษัตริย์ฟิลิปเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเชื่อในฝีมือของกาเวนเท่าไหร่นะครับ และในวันนี้มาร์กาเร็ตภรรยาของเจ้าชายหลุยก็เดินทางมาจากเบอร์กันดี หลุยดีใจมากที่ภรรยาของเขามาหา เขารักภรรยาของเขาคนนี้มากเลยครับ แต่ว่าวันนี้เองเนี่ยเขาก็คงอยู่ด้วยไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องไปทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากกษัตริย์ เจ้าหญิงอิซาเบลล่าจึงมาต้อนรับพี่สะใภ้แทน มาร์กาเร็ตรักเจ้าหญิงเหมือนน้อง เธอบอกว่าเมื่อเธอได้เป็นราชินีฝรั่งเศส เธอจะดูแลอิซาเบลล่าเป็นอย่างดี แต่ว่าอิซาเบลล่าเนี่ยอิจฉามาร์กาเร็ตครับ มาร์กาเร็ตจะได้เป็นราชินี แต่เธอกลับต้องไปอยู่ที่อังกฤษ ซึ่งงานด่วนที่หลุยต้องไปทำให้พ่อเนี่ยก็คือไล่ล่าตัวลูกของแลนดีนั่นแหละครับ คราวนี้เขาไปที่บ้านแห่งหนึ่งในเมือง ที่มีลูกเกิดช่วงเวลาเดียวกับที่ราชินีโจรตาย พวกหลุยปลอมตัวเป็นเทมพลาไปถามหาเด็ก เขาฆ่าคนเป็นพ่อ แล้วจากนั้นก็จับเด็กน้อยมาปาดคอตาย ส่วนแม่ของเด็กที่ชื่อว่าลีเดีย หลุยก็ปล่อยไว้ไม่ได้ฆ่าทิ้ง เมื่อเสร็จงานแล้วหลุยก็กลับมาหามาร์กาเร็ตและก็จะจัดหนักหลังจากที่ไม่เจอกันมานานครับ แต่ว่าหลุยเนี่ยมีปัญหาชีวิตอยู่อย่างหนึ่งซึ่งก็เป็นมานานแล้ว นั่นก็คือเขาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นกเขาไม่ขัน ซึ่งน่าจะเป็นเพราะเครียดจากงานที่กษัตริย์สั่งให้ไปทำนี่แหละครับทำให้วันนี้เขาก็อดซ้ำกับภรรยาเหมือนเดิมครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ เพราะว่ากษัตริย์ฟิลิปเนี่ยต้องการให้หลุยมีลูก กษัตริย์ฟิลิปบอกว่าฝรั่งเศสต้องมีทายาท ถ้ามาร์กาเร็ตมีไม่ได้ก็ให้เปลี่ยนเมียใหม่ซะ หลุยเนี่ยรักมาร์กาเร็ตมากครับ เขาบอกว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่มาร์กาเร็ตแต่ว่าอยู่ที่ตัวเขานี่แหละ และจากการที่โป๊ปคนเดิมตายไปก่อนหน้า ที่โดนเดอโนกาเลฆ่าตายไปนะครับ ก็จะต้องมีการเลือกตั้งโป๊ปคนใหม่มาแทน และคนที่กษัตริย์ฟิลิปวางตัวให้ลงสมัครเป็นโป๊ปคนใหม่ก็คือคนคนนี้ครับ อาร์คบิชอปเลมอนแห่งปารีส ซึ่งตอนนี้หลวงพ่อเลมอนก็กำลังมั่วสีกาอยู่ครับ เดโนกาเลมาพบหลวงพ่อบอกว่ากษัตริย์ฟิลิปต้องการพบ เดโนกาเลขี้เกียจรอ เลยจิกหัวหลวงพ่อลากออกมาจากอ่างด้วยความเคารพ หลวงพ่อเลมอนรีบไปพบกษัตริย์ฟิลิปตามคำสั่ง กษัตริย์แจ้งว่าโป๊ปได้ตายลงเมื่อคืน เป็นการตายระหว่างหลับโดยสงบ เลมอนตกใจมาก และบอกว่าเขาจะต้องรีบนำศพของโป๊ปกลับไปที่โรม กษัตริย์ฟิลิปบอกว่าเรื่องนั้นยังไม่สำคัญ เขามีเรื่องที่สำคัญกว่าจะคุยกับหลวงพ่อ นั่นก็คือการเลือกตั้งที่จะถึงเนี่ย ฝรั่งเศสมีพระคาร์ดินัลที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกโป๊ปอยู่หลายคน และคนที่กษัตริย์ฟิลิปอยากให้เป็นโป๊ปคนใหม่ นั่นก็คือหลวงพ่อเลมอน ซึ่งสาเหตุจริงๆที่กษัตริย์ฟิลิปเลือกเลมอนเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะเดาออกนะครับ ก็เพราะเลมอนในหัวอ่อนควบคุมง่ายนั่นเองครับ ตัดกลับมาที่สำนักเทมพลา พวกเขาก็เตรียมตัวจะไปแก้แค้นจัดการทำลายพวกลัทธิลูซิเฟอเรียน แกรนด์มาสเตอร์ส่งคนออกไปหาที่ตั้งของพวกค่ายลัทธิ ซึ่งถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยก็จะระดมคนทั้งสำนักออกไปทำลาย พวกเด็กใหม่ก็ต้องไปด้วยครับ แลนดี้คิดว่าเด็กใหม่พวกนี้ยังไม่พร้อมที่จะออกไปรบ เขาบอกกับทารัตว่าเด็กพวกนี้เนี่ยยังไม่พร้อม และเขาจะพิสูจน์ให้ดู แลนดี้ขอทารัตประลองกับพวกเด็กใหม่สามคน โดยพวกเด็กใหม่ขี่ม้าและเขาจะอยู่บนพื้น ซึ่งแลนดีเนี่ยก็สามารถจัดการลงได้ทั้งสามคนเลยครับ พวกเด็กใหม่เนี่ยก็ชื่นชมแลนดีแล้วก็อยากเก่งแบบแลนดีบ้าง พวกนั้นมาขอคำแนะนำจากแลนดี แลนดีตอบว่าพวกเจ้านั้นโตแล้ว อย่าขอคำแนะนำจากผู้อื่น แต่ให้มองลึกลงไปในใจของตัวเองเพื่อหาคำตอบ แล้วทารัสก็มาแจ้งข่าวว่าตอนนี้เนี่ยเจอที่อยู่ค่ายของพวกลัทธิแล้ว และเทมพลาจะเดินทัพออกไปโจมตีในตอนเช้า คืนนั้นแลนดีมายืนคิดอยู่หน้าไม้กางเขน แทนเคกลับมาจากข้างนอกพอดี แลนดีเลยเดินเข้าไปคุยด้วย แลนดีบอกว่าเขาขอบคุณแทนเคที่แทนเคเชื่อมั่นในตัวเขาอยู่เสมอ เขาขอบคุณทั้งเรื่องดูแลอีฟ และก็เรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยได้กลับมาที่สำนักเทมพลา แลนดีเข้าไปกอดแทนเค ซึ่งแทนเคก็งงนะครับว่าทำไมถึงพูดอะไรแบบนี้ขึ้นมา แล้วหลังจากที่ทุกคนหลับกันหมดแล้ว แลนดีก็เดินออกจากโรงนอน เขาเดินไปหยิบอาวุธในคลังแสง แล้วก็ขี่ม้าออกไปจากสำนักคนเดียว เด็กใหม่เคลตันเห็นแลนดีหายไปจากโรงนอน ก็เลยตามออกมาดูครับ แล้วก็เห็นแลนดีขี่ม้าออกไป แลนดีขี่ม้าไปยังค่ายของพวกลูซิเฟอเรียน เขาแอบเข้าไปในค่ายแล้วก็ลอบฆ่าพวกลัทธิไปได้คนหนึ่ง แต่พอเขาเดินออกมาเนี่ย พวกลัทธิก็เริ่มรู้ตัวแล้วก็โจมตีใส่แลนดี แลนดีคนเดียวต่อสู้กับลัทธิหลายคน พวกลัทธิมามากขึ้นเรื่อยๆ แลนดีวิ่งหนีไปขึ้นม้า แล้วเขาก็ขี่กลับมาต่อสู้อีกครั้ง เขาฆ่าไปได้สองคน ก่อนที่จะโดนแทงม้าจนล้มลง พวกลัทธิเดินเข้ามาล้อมแล้วก็รุมกระทืบแลนดี แลนดีคุกเข่ารอรับความตาย แล้วก็มีม้าเทมพลาตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาชนพวกลัทธิกระเด็น คนที่ขี่ม้ามาก็คืออาจารย์ทารัสครับ เขามาคนเดียว อาจารย์ทารัสขี่ม้าวิ่งเข้าฆ่าพวกลัทธิตายจนหมด คือเก่งจัดๆเลยนะฮะ แกว่งดาบทีเนี่ยต้องมีตายคนหนึ่ง ทารัสลงมาหาแลนดี เขาตบสั่งสอนไปหนึ่งที และบอกว่าศิษย์ฝึกหัดห้ามออกนอกสำนักโดยไม่ได้รับอนุญาต แลนดีบอกว่าเขาไม่คิดจะกลับไปอยู่แล้ว เขาคิดที่จะตายที่นี่ ทารัสบอกว่าเรื่องนี้เขาก็ไม่อนุญาตเหมือนกัน จะอยู่จะตายไม่ใช่เรื่องที่เราตัดสินใจเอง แต่ว่าขึ้นอยู่กับพระเจ้า แลนดีตอบว่าพระเจ้านั้นทอดทิ้งเขาไปแล้ว ทารัสบอกว่าพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งแลนดี แต่กำลังชี้นำแลนดีกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง พระเจ้านำทางแลนดีมาที่นี่ เสียสละตนเองเพื่อปกป้องพวกเด็กใหม่ สิ่งนี้นั้นยิ่งใหญ่กว่าบาปที่แลนดีเคยทำมาในอดีต แล้วทารัสก็เล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังว่า เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วตอนที่เมืองเอเคอร์แตก เขาถูกจับเป็นนักโทษอยู่ที่นั่นเกือบ สิบ ปี เขานั้นสูญเสียทุกสิ่ง ตอนนั้นเขาคิดที่จะยอมแพ้ ภาวนาที่จะขอให้ได้ตาย แต่ว่าวันนี้เขารู้แล้วว่าพระเจ้าไว้ชีวิตเขาก็เพื่อวันนี้ เขาบอกว่าแลนดีจงมีศรัทธา แลนดีได้ฟังก็ร้องไห้น้ำตาไหลเลยครับ ทารัสพาแลนดีขี่ม้ากลับไปที่สำนัก ด้านในพวกเทมพลาก็ยังไม่รู้นะครับว่าค่ายลัทธิเนี่ยโดนล้างไปแล้ว ยังเตรียมตัวออกรบกันอยู่ ทารัสพาแลนดีมานั่งคุกเข่าต่อหน้าไม้กางเขน แล้วเทมพลาทั้งสำนักก็คุกเข่าลงภาวนา ตอนที่สามก็จบลงตรงนี้ครับ ตอนที่สี่เปิดตอนมากาเวนก็จะเป็นแม่ทัพแล้วนะครับ แต่กษัตริย์ฟิลิปเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเชื่อมือกาเวนเหมือนเดิม กาเวนกำลังฝึกทหารฝรั่งเศสให้พร้อมทำการต่อสู้กับพวกเทมพลา แล้วก็มีทหารยศอัศวินคนหนึ่งขี่ม้าเข้ามา เจอทหารราบขวางทางก็เลยถีบทหารกลิ้ง กาเวนเห็นเนี่ยก็เดินเข้ามากระชากอัศวินลงจากม้า อัศวินชักดาบท้ากาเวนสู้ กาเวนก็อัดอัศวินร่วงเป็นหมาเลยครับ กษัตริย์ได้เห็นก็เริ่มจะเชื่อมือกาเวนขึ้นมาแล้วครับ แล้วเดโนกาเลก็มาบอกกับกษัตริย์ฟิลิปว่าเขาเนี่ยมีวิธีในการจัดการพวกเทมพลาแล้ว นั่นคือเขาจะใช้ข่าวลือในหมู่ชาวบ้านในตอนนี้ ที่ว่าพวกเทมพลาไล่ฆ่าเด็กแรกเกิดมากล่าวโทษพวกเทมพลากษัตริย์ถามว่าทำไมถึงคิดว่ามันเป็นแค่ข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริง เดโนกาเลก็ไม่กล้าตอบนะครับว่าเขาคิดว่าเป็นฝีมือใคร พูดไปเนี่ยเดี๋ยวก็ตายฟรีครับ ส่วนทางด้านแลนดีก็กำลังสู้กับเบเลนกลางสายฝน สองคนไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ แต่นี่เป็นการทดสอบสุดท้ายก่อนที่จะได้เป็นเทมพลา นั่นก็คือต้องดวลให้ชนะเทมพลา ซึ่งแลนดีก็สามารถเอาชนะไปได้ พวกเด็กใหม่ทุกคนก็สอบผ่านกันหมดนะครับ ได้เป็นเทมพลากันยกทีม แกรนด์มาสเตอร์ก็ให้โอวาทพวกเด็กใหม่ แล้วก็มีคนขี่ม้าเข้ามาในสำนัก คนนี้คือกาเบรียล อัศวินลาซารัสเพื่อนเก่าของแลนดี ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ อัศวินลาซารัสจะเป็นภาคีของอัศวินคนที่เป็นโรคเรื้อนนะครับ สมาชิกทั้งหมดจะเป็นโรคเรื้อน โรคติดต่อที่เกิดจากแบคทีเรีย ที่ทำให้ผิวหนังอวัยวะเสียหายหลุดลอกออก พวกเขาจึงต้องใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าที่เสียโฉมเอาไว้ กาเบรียลลงจากหลังม้า เขาโดนหน้าม้ายิงมาที่ท้อง กาเบรียลบอกพวกเทมพลาว่าโป๊ปเนี่ยโดนฆ่าตายแล้ว ซึ่งคนที่โจมตีอัศวินลาซารัสก็คือกาเวนครับ เขาเห็นว่าพวกนี้เนี่ยรู้เรื่องที่โป๊ปตาย และจะนำข่าวไปแจ้งที่โรมเลยจะฆ่าปิดปาก เขาฆ่าไปหลายคน แต่เหลือคนหนึ่งที่หนีรอดไปได้ก็คือกาเบรียลครับ พอกษัตริย์ได้รู้เรื่องว่ากาเวนเนี่ยสามารถปล่อยให้คนรอดไปได้ก็ด่ากาเวนยับ แล้วเขาก็สั่งให้กาเวนทำการกวาดล้างพวกอัศวินลาซารัสทิ้งทั้งหมด ตัดกลับมาทางด้านเทมพลา ตอนนี้ก็ประชุมกันเครียดครับ ถึงเรื่องที่กาเบรียลนำมาแจ้งว่าโป๊ปเนี่ยโดนฝรั่งเศสสั่งเก็บ แลนดีบอกว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องจริงแน่ และเราต้องรีบนำข่าวนี้ไปแจ้งให้ทางโรมรู้ แต่ว่าหลายคนก็ค้านครับ พวกเขาคิดว่าแลนดีเนี่ยมีอคติกับกษัตริย์ฟิลิป และพวกเขาจะไม่ยอมมีเรื่องกับฝรั่งเศสเพราะแค่ข่าวลือแน่ๆ สุดท้ายแกรนด์มาสเตอร์จึงตัดสินใจว่าเทมพลาต้องฟังคำสั่งของโป๊ป เขาจะรอจนกว่าจะได้โป๊ปองค์ใหม่ แล้วค่อยถามโป๊ปคนใหม่ว่าจะให้ทำยังไงต่อ ก็คือยังไม่ให้กระจายข่าวว่าโป๊ปเนี่ยตายเพราะโดนฝรั่งเศสฆ่านะครับ แลนดีไปหากาเบรียล ทั้งคู่ทักทายเพื่อนเก่า แล้วก็คุยกันเรื่องความหลัง ทั้งคู่รู้จักกันมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ และก็ไม่ได้เจอกันมา ห้า ปีแล้ว กาเบรียลถามว่าเทมพลาจะไปโรมเพื่อแจ้งเรื่องที่โป๊ปโดนฆ่าใช่ไหม แลนดีบอกว่าคำสั่งของแกรนด์มาสเตอร์คือให้แค่คุ้มกันพากาเบรียลกลับไปส่งที่สำนักลาซารัสเท่านั้น ตัดมาทางด้านในวังอีกครั้งนะครับ เจ้าชายหลุยก็ยังมีปัญหาเดิมก็คือนกเขาไม่ขัน ก็คือยังซ้ำกับมาร์กาเร็ตไม่ได้เหมือนเดิม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมาร์กาเร็ตก็เครียดนะครับ เธอคิดว่าเป็นความผิดของเธอ เจ้าหญิงอิซาเบลล่าเห็นพี่สะใภ้เครียดๆเลยถามว่าเป็นอะไร มาร์กาเร็ตก็เล่าให้ฟังครับ เธอเองนี่ก็กลัวนะครับ เพราะถ้าเธอไม่มีทายาทเนี่ยก็อาจจะมีคนอื่นมาแทนที่เธอได้ อิซาเบลล่าเลยชวนมาร์กาเร็ตเข้าไปตั้งแคมป์กันในป่าครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็พูดคุยปรับทุกข์กัน ตัวอิซาเบลล่าเองเนี่ยก็มีปัญหาที่เธอเนี่ยไม่อยากไปอังกฤษครับ แล้วมาร์กาเร็ตก็เข้านอน ส่วนเจ้าหญิงเนี่ยก็เดินไปหาองครักษ์รูปงามประจำตัวสองคน สองคนนี้เป็นคนรักของเจ้าหญิงครับ ก็คือไปซ้ำกันนะฮะ เจ้าหญิงเนี่ยควบสองเลยนะครับ ส่วนทางด้านกษัตริย์ฟิลิปก็เริ่มมีการไต่สวนคดีเทมพลาไล่ฆ่าเด็ก การไต่สวนนี่ก็เปิดให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นการกระจายเรื่องชั่วของเทมพลาให้ทุกคนได้รู้ เดอโนกาเลนำผู้เสียหายเข้ามา เธอคือลีเดีย ลีเดียเล่าให้ทุกคนฟังว่าเทมพลามาที่บ้านเธอ แล้วฆ่าสามีแล้วก็ลูกของเธอ ทั้งที่ยังเป็นแค่เด็กน้อย ชาวบ้านได้ยินนี่ก็โกรธแค้นเทมพลากันมากเลยครับ กษัตริย์ฟิลิปประกาศว่าให้แจกจ่ายเงินทองและก็อาหารให้คนที่โดนเทมพลาทำชั่วใส่ เขาสัญญาว่าเขาจะจัดการฆ่าพวกเทมพลาคืนความเป็นธรรมให้กับทุกคน ชาวบ้านได้ยินก็โห่ร้องยินดีสรรเสริญกษัตริย์ฟิลิปครับ แล้วลิเดียก็มองเห็นเจ้าชายหลุยนะฮะ เธอจำได้ไม่ลืมอยู่แล้วครับ คนที่ฆ่าสามีกับลูกของเธอ เธอจะร้องตะโกนบอกว่าเจ้าชายหลุยนี่แหละครับที่เป็นคนร้าย หลุยรีบวิ่งเข้ามากอดเธอแล้วก็เอามืออุดปาก หลุยบอกว่าลิเดียนั้นเศร้าเสียใจเป็นอันมากเลยร้องโวยวาย แล้วเขาก็รีบพาลิเดียออกไปจากห้อง เจ้าชายพาลิเดียไปที่สำนักเทมพลาปารีสที่เป็นฐานบัญชาการของเขา เขาจับเธอล่ามโซ่เอาไว้ เขาเล่าเรื่องต่างๆให้ลิเดียฟัง เรื่องที่เขาต้องรับความกดดัน จากการที่ต้องเป็นกษัตริย์คนต่อไป เจ้าชายบอกว่าเขานั้นเสียแม่ ลิเดียนั้นเสียลูก เราทั้งคู่ล้วนเข้าใจความทุกข์ของกันและกัน แล้วหลุยก็กอดลิเดียเหมือนลูกกอดแม่ครับ แต่ว่าลิเดียเนี่ยไม่ได้ซึ้งด้วยนะครับ เธอโกรธและก็กลัวมาก ร้องไห้ไม่หยุด พอถึงตอนเช้าหลุยก็กลับไปที่วัง การที่เขาได้คุยกับลิเดียเนี่ยเหมือนก็ทำให้ความเครียดของเขาลดลง เขาจึงสามารถซ้ำกับมาร์กาเร็ตได้แล้วนะครับ ส่วนทางด้านอัศวินเทมพลา พวกเขาก็เริ่มออกเดินทางคุ้มกันกาเบรียลไปส่งที่สำนักลาซารัส คนที่ไปนี่ก็มีแลนดี แทนเค อาจารย์ทารัส แล้วก็พวกเด็กใหม่กลุ่มแลนดีครับ ระหว่างทางแทนเคก็เล่าให้แลนดีฟังว่าเขาเคยมีคนรักคนหนึ่ง แต่ว่าเธอคนนั้นเนี่ยเห็นแสงแห่งพระเจ้า แล้วก็ตัดสินใจบวชเป็นแม่ชี ซึ่งนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้แทนเคเนี่ยตัดสินใจมาเป็นอัศวินเทมพลาครับ แม่ชีคนนั้นก็คือแอนที่ดูแลลูกของแลนดีอยู่ครับ และจนถึงตอนนี้แทนเคเนี่ยก็ยังรักแอนอยู่ พวกเขาเดินทางมาจนถึงสำนักลาซารัส อัศวินลาซารัสเดินออกมาต้อนรับ พวกเขาก็พาเทมพลาไปกินข้าวกันครับ แลนดี้เห็นกาเบรียลกินข้าวไม่ยอมถอดหน้ากากก็เลยถาม กาเบรียลบอกว่ากลัวพวกท่านจะกินข้าวไม่ลงกัน แลนดี้บอกว่านี่มันบ้านของท่านเองนะ ถอดเถิด กาเบรียลก็เลยถอดครับ ซึ่งหน้าก็เละเพราะโรคเรื้อนนี่แหละครับ พวกเด็กใหม่ได้เห็นก็ผะอืดผะอมกัน แต่ว่าแลนดี้และเทมพลาเก่าๆเนี่ยก็กินข้าวกันตามปกติครับ ไม่ได้รังเกียจกาเบรียล คืนนั้นพวกอัศวินลาซารัสก็สวดมนต์กัน พวกเทมพลาเนี่ยก็ร่วมสวดด้วย กาเบรียลแจ้งเรื่องที่โป๊ปโดนฝรั่งเศสฆ่า สำนักลาซารัสจึงส่งคนไปส่งข่าวให้โรมได้รับรู้ และพวกเขาก็พักผ่อนกัน ทารัสเดินมาคุยกับแลนดี ถามว่าแลนดีคิดถึงลูกไหม แลนดีบอกว่าคิดถึง แต่การที่เขาแยกกันอยู่แบบนี้น่าจะปลอดภัยกับลูกมากกว่า และถ้าเขาเองมายุ่งเกี่ยวกับลูกเนี่ย ก็จะต้องถูกขับออกจากสำนัก ทารัสบอกว่าแลนดีคนที่ถูกขับออกจากสำนักนั้นไม่มีอีกแล้ว ที่อยู่ตรงนี้คือแลนดีคนใหม่ และแลนดีก็คือสิ่งเดียวที่ลูกนั้นมีในชีวิต จงปกป้องเธอเอาไว้ แล้วก็มีคนมาเคาะประตูโบสถ์ครับ บอกว่ามีคนมา อัศวินลาซารัสเปิดประตูโบสถ์ ก็มีทหารหลวงฝรั่งเศสจำนวนมากบุกเข้าโจมตี เทมพลาและอัศวินลาซารัสเข้าต่อสู้กับพวกทหาร พวกเขาจัดการทหารที่บุกเข้ามาได้หมดแล้วก็ปิดประตูโบสถ์ ซึ่งก่อนที่ประตูจะปิด แลนดีก็ได้เห็นว่ากาเวนเป็นคนนำทัพทหารมา และกาเวนเองเนี่ยก็ได้เห็นแลนดี แลนดีบอกแทนเคว่าคนที่นำทหารมาก็คือไอตัวบัดซบกาเวน ทางด้านกาเวนที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็ตะโกนบอกว่าอัศวินลาซารัสคิดกบฏต่อกษัตริย์และจะต้องถูกกวาดล้างทั้งหมด เขาสั่งให้คนนำซุงมากระทุ้งประตู กาเบรียลขอโทษแลนดี เป็นเพราะเขาที่ทำให้เทมพลาต้องมาตายอยู่ที่นี่ แลนดีบอกว่าเราสู้มาด้วยกันตลอด และเราจะไม่ตายที่นี่ พระเจ้าจะนำทางเราเอง แล้วธนูไฟก็ถูกยิงเข้ามาในโบสถ์ ทุกคนช่วยกันดับไฟก่อนที่ไฟจะไหม้ลาม แล้วแลนดีก็ได้เห็นสัญญาณจากพระเจ้าครับ เป็นตะเกียงน้ำมันที่ติดไฟ กาเวนและทหารฝรั่งเศสพังประตูได้สำเร็จ และพวกเขาก็กรูกันเข้ามาในโบสถ์ แลนดีกับพวกยืนเรียงแถวถือเทียนอยู่คนละเล่ม กาเวนมองลงไปที่พื้น เห็นน้ำมันถูกเทอยู่เต็มพื้น เขารีบตะโกนสั่งให้ทหารถอย แต่ก็ไม่ทัน แลนดีและพวกโยนเทียนลงน้ำมัน ไฟลามฆ่าทหารตายไปเป็นจำนวนมาก เทมพลาและอัศวินลาซารัสบุกโจมตีฆ่าทหารฝรั่งเศสที่ยังไม่ตาย แลนดีกับกาเวนหากันจนเจอ ทั้งสองคนเข้าดวลกัน แต่ก็ดวลกันได้แป๊บเดียว คานโบสถ์ก็ติดไฟลงมาแล้วก็แยกทั้งสองคนเอาไว้ การดวลเลยยังไม่รู้ผล กาเวนที่สูญเสียทหารไปมากตัดสินใจถอยทัพ เทมพลาและอัศวินลาซารัสรอดมาได้ กาเบรียลและพวกก็จะไปยังสำนักงานใหญ่ของพวกเขาครับ กาเบรียลขอบคุณแลนดีและทั้งสองคนก็ลากัน อาจารย์ทารัสเดินออกมา บอกทุกคนว่าถึงเวลาต้องลาจากกันแล้ว ทารัสสั่งพวกเด็กใหม่รีบกลับไปแจ้งเรื่องนี้ที่สำนักเทมพลาแลนดีและแทนเคให้รีบไปที่สำนักชีเพื่อปกป้องลูกของแลนดี ส่วนตัวทารัสเองจะไปแจ้งข่าวเรื่องนี้ให้พี่น้องที่สำนักอื่น พายุได้ก่อตัวขึ้นแล้ว และเราต้องพร้อมเมื่อมันมาถึง และตอนที่สี่ก็จบลงครับ ก็ฝาก sub ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วกันนะฮะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ ก็สวัสดีมากๆครับ